ค่ะสวัสดีค่ะครูจิราพรแดงคณิตนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 4.2 เรื่องระบบคอมพิวเตอร์กับงานกราฟิกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ส่วนแรกเลยนะคะสาระสำคัญนะคะสาระสำคัญก็คือว่าการสร้างการจัดการงานโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะเป็นตัวช่วยสร้างงานกราฟิกนะคะโดยนำข้อมูลพวกภาพเส้นกราฟแผนภูมินะคะแผนภาพต่างๆมาจากหลายๆที่แล้วเอามารวมกันเพื่อที่จะสร้างงานกราฟิกออก สาระการเรียนรู้นะคะมีเรียนอยู่ในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็การออกแบบ ภาพกราฟิกนะคะส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนเรียนแล้วได้อะไรนะคะนักเรียนสามารถเลือกใช้คำว่าเลือกใช้เครื่องมือนะคะในการสร้างงานกราฟิกบนระบบคอมพิวเตอร์ได้แล้วเรามาดูส่วนของรายละเอียดกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ความเป็นมานะคะและก็ความหมายทำไมเราต้องรู้ก็คือก่อนที่เราจะสร้างงานเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีความหมายอย่างไรและความเป็นมาก่อนหน้านั้นเราใช้อะไรในการสร้างสร้างอย่างไร นะคะการสร้างการจัดการเอกสารบอกไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกราฟิกหรืออะไรต่างๆถ้าสมมุติว่าเอกสารของเรานะคะครูให้ต้องการเก็บระบบ เกรดนักเรียนนะคะเกรดนักเรียนปกติพอเราปริ้นออกมามันจะเป็นเขาเรียกว่าไฟล์ที่เป็นกระดาษถูกต้องไหมคะปริ้นออกมาเป็น output ก็คือกระดาษเราจะเอาไฟล์พวกนี้มาเก็บรักษางานได้ยังไงก็ต้องผ่านอะไรคะเครื่องสแกนนะคะถ้าเราสแกนไฟล์เป็น PDF แล้วก็เก็บไว้ในคลังข้อมูลหรือว่าพวก Database ต่างๆนะคะเราก็สามารถเก็บได้ในระยะค่อนข้างนานกว่าปกติถ้าเราเก็บใส่แฟ้มซองเอกสารเราเขียนเลขที่อย่างดีนะคะเขียนสันแฟ้มไว้เหมือนกัน แต่ระยะเวลาการเก็บรักษาอันไหนนานกว่ากันคะระหว่างเก็บแบบเอกสารจัดเก็บเอกสารแบบกระดาษกับจัดเก็บในระบบฐานข้อมูลฐานข้อมูลมันมีระยะเวลานานกว่าแล้วก็ยังสำรองนะคะคำว่าสำรองก็คือสามารถสำรองข้อมูลได้แม้แต่ข้อมูลสูญหายนะคะก็สำรองได้เราสำรองได้ที่ไหนบ้างจะฝากไว้บนเว็บไซต์นะคะหรือว่าซื้อพื้นที่ Database ก็ได้หรือว่าที่เราเห็นชัดเจนเลยที่ครูพยายาม สอนนักเรียนแล้วก็พานักเรียนทำก็คือ Google Drive Google Drive เนี่ยถามว่าเก็บงานได้ไหมเก็บงานได้ เหมือนครูดาเนี่ยครูจะเอาเอกสารสำคัญของครูทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะของพ่อของแม่เก็บไว้ใน Google Drive เพราะอะไรคะ ตัวอย่างเห็นชัดเจนเลยครูประสบ เรื่องปัญหาตรงนี้มาครูไปธนาคารครูไปติดต่อธนาคารแล้วครูเปลี่ยนนามสกุลนะคะธนาคารไม่ยอมให้เปลี่ยนเราเอาเอกสารไปแล้วมัน เอกสารที่เราเอาไปต้องการเอกสารเพิ่มนะคะตอนแรกให้เอาบัตรประชาชนไปจากนั้นบอกให้เอาทะเบียนบ้านไป ครูก็ไม่ได้นำไปเราทำอย่างไรคะเรามีเอกสารไว้ในไดร์ซึ่งไดร์เราเนี่ย คนอื่นก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะครูดามีรหัสคนเดียวนะคะเราก็สามารถเปิด Google Drive เลยเนี่ย ถามธนาคารว่ามีอีเมลไหมมีอีเมลก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารสามารถปริ้นออกมาได้เลยโดยที่เราต้องพกกระดาษไหมคะไม่พกนะคะซึ่งมันง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะคะไม่ว่าจะออกไปเจอฝนตกอะไรก็ช่างนะคะมันอยู่ในไดร์ของเราอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องพกแค่มือถือใช่ไหมคะครูมี Google Drive ถ้าสมมุติว่าวันนั้นครูไม่ได้ถือมือถือไปเจ้าหน้าที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ครูก็กรอกแค่ อีเมลของครูนะคะกรอกเข้าไปนะคะ พอกรอกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ไป search เจอไดร์ซึ่งเราก็ปริ้นออกมาได้เลยนะคะดังนั้นตัวนี้นะคะครูเพิ่มเติมให้เวลานักเรียนจะจัดเก็บเอกสารสำคัญไม่ต้องถือนะคะเหมือนครูขอเอกสารสำคัญนักเรียนสมัครเรียนเหมือนกันนักเรียนจะบอกไม่ได้เอามาบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าโทรศัพท์นะคะเราสามารถสแกนไฟล์ได้ใช่ไหมคะสแกนไฟล์เป็น PDF ได้เลยแต่ก่อนตอนรุ่นสมัยครูเรียนเราจะต้องทำการ เปิดเครื่องปริ้นเอาเอกสารมานะคะจากนั้นก็ทำการแปลงไฟล์เป็น PDF เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะนะคะไม่ว่าจะ iPhone นะคะหรือว่า Samsung หรือพวก Android ครูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อย่าง iPhone เนี่ยสามารถถ่ายรูปอะค่ะแต่มันเซฟเป็นไฟล์ PDF ได้เลยแล้วความละเอียดก็ค่อนข้างสูงชัดเจนเหมือนเดิมเห็นหน้าเรา เดิมนะคะพวกบัตรประชาชนเอกสารก็ยังชัดเจนดังนั้นครูแนะนำให้นักเรียนละกันอันนี้เป็นข้อมูลนะคะเป็นทิปเพิ่มเติมที่นักเรียนสามารถเอาไปทำได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปเลยนะคะอันนี้รูปภาพคอมพิวเตอร์กับการออกแบบกราฟิกคำว่ารูปภาพคอมพิวเตอร์กับการออกแบบกราฟิกคืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามองดูมันจะเป็นคล้ายๆเคยออกแบบบ้าน น่าจะไม่เคยเอาตัวนี้แล้วกันโปรแกรม AutoCAD ใช้สำหรับวิศวะนะคะสาขาวิศวกรรมเขาจะใช้โปรแกรม AutoCAD เนี่ยพวกที่เรียนออกแบบบ้านพวกแปลนต่างๆนะคะใช้ตัวนี้ในการออกแบบก็จะเห็น 3D เหมือนกันนะคะมุม 3D ต่างๆถ้าเป็นของสาขาคอมพิวเตอร์เขาจะเรียกว่าโปรแกรมมายานะคะโปรแกรมมายาเนี่ยคือเป็นโปรแกรม 3D เอาไว้สร้างงานนะคะสร้างงานทั้งหมดนะคะ360 องศาหมุนเลยนะคะเห็นด้านหน้าด้านหลังแต่โปรแกรมค่อนข้างหนักนะคะ มาดูหลักการทำงานของการแสดงผลของภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะมันจะมีหลักง่ายๆ2อย่าง หลักการของกราฟิก raster คืออะไรก็คือเกิดจากการเรียงตัวกันของจุดนะคะเขาเรียกว่าจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆนะคะเรียงต่อกันนะคะมีหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะทุกสีสีน้ำเงินสีดำนะคะที่เรารับรู้ได้ด้วยตาเมื่อเอาสี่เหลี่ยมพวกนี้มารวมกันจุดๆๆเล็กๆมันจะก่อเกิดเรียกว่าพิกเซลคุ้นไหมคะเวลาครูพูดว่าพิกเซลนะเดี๋ยวเราจะจัดเรียงเรื่องพิกเซลตั้งขนาดการทำภาพนะคะเวลาเราทำภาพเราจะเลือกเป็นพิกเซลไหมหรือเป็น inch หรือว่าจะเป็นเซนติเมตรมิลลิเมตรพวกนี้มันมีให้เลือกนะคะ หรือจะเป็นนะคะหลักการทำงานของกราฟิกแบบเวกเตอร์เวกเตอร์คืออะไรเวกเตอร์ก็คือการเอา raster นี่แหละนะคะขนาดเล็ก ในแต่ละจุดเนี่ยมารวมกันแล้วเกิดเป็นภาพแบบไหนคะขนาดใหญ่นะคะค่อนข้างใหญ่มีทั้งเส้นตรงเส้นโค้งรูปทรงมีเป็น รูปภาพขึ้นมาเลยพวกนี้เราเรียกว่าเวกเตอร์นะคะ มาดูด้านซ้ายมือของครู raster เห็นไหมคะจุดเล็กๆรวมกันเนี่ยตรงเนี้ยที่ครูเอา pointer ชี้คือถ้าเราขยายเคยขยายภาพสุดไหมคะแล้วมันแตก นะคะเพราะไฟล์ต้นฉบับมันเป็นอย่างไรคะมันขนาดเล็กบางทีนะคะเราเอาภาพขนาดเล็กเราอยากทำป้ายไวนิลนะคะแต่เราทำ โลโก้ไม่ได้เหมือนครูเนี่ยครูไปก๊อปโลโก้เข้ามาพอเราเอามาขยายเป็นไงคะมันแตกเนื่องจากพิกเซลมันไม่ได้มันถูกขยายเกินความเป็นจริงไปนะคะดังนั้นนะคะภาพก็จะแตกเหมือนที่ครูซูมให้เห็นที่อยู่ในวงกลม ถ้าเป็นขวามือก็คือเวกเตอร์ที่บอกแล้วก็คือนำเอา raster ก็คือจากเล็กๆเนี่ยมาขยายเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะ สี เราเรียนเรื่องสีทางศิลปะไปแล้วเราลองมาดูสีทางกราฟิกหน่อยว่ามีอะไรบ้างสีนะคะมีทั้งหมด4ระบบนะคะแต่ที่นิยมใช้จริงๆนิยมใช้คุ้นเลยนะคะ2ระบบที่เรานิยมใช้นะคะก็คือ RGB สีที่เรารู้จักทั่วไปสี RGB นะสี RGB ตั้งค่าสีตอนเราทำป้ายใช่ไหมคะ เราน่าจะได้เรียนโปรแกรม กราฟิกเนี่ยเราต้องเรียนกับคุณครูออนวิกาเนาะ อันนี้ RGB นะคะ RGB คือสีทั่วไปที่เรารู้จักนะคะเอาไว้ใช้สร้างภาพประเภทใด ภาพที่เราต้องเอาไปขึ้นบนเว็บไซต์ใช่ไหมคะหรือภาพที่เราต้องเอาไปไม่ใช่ขนาดใหญ่มากคือเป็นขนาดเล็กที่เราจะต้องเอาไปเซฟนะคะอาจจะเป็นรูปเอาไปโพสต์บน Facebook ก็ได้ส่งใน LINE พวกนี้นะคะเขาเรียกว่า RGB แต่ถ้า CMYK เนี่ยเป็นภาพที่ต้องเอาไปปริ้นคำว่าปริ้นก็คือขนาดใหญ่ครูดาคะคำว่าปริ้น A4 ได้ไหม ถ้าเป็น A4 ก็ใช้ RGB ได้นะคะ ไม่ต้องถึง CMYK พวกนี้สำหรับป้ายไวนิลเพราะเวลาเราส่งร้านถูกต้องไหมคะ เวลาเราเลือกเวลาเราตั้ง Photoshop ใช่ไหมนะคะเขาจะให้เลือกสี เราก็ต้องเลือกให้เป็น CMYK เพราะว่าความละเอียดเม็ดสีของภาพมันจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมคำว่าผิดเพี้ยนนะคะ ก็คือว่ามันจะมีสีอย่างเราทำไปสีน้ำเงิน ภาพที่ออกอาจจะเป็นสีฟ้านะคะ เคยส่งงานเหมือนครูให้ทำป้ายไวนิลนักเรียนเคยส่งงานไปที่ร้านไหมคะ สังเกตว่ามันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ ดังนั้นเราต้องตั้งดีๆ เพราะมันเป็นภาพขนาดใหญ่นะคะ แล้วไฟล์ต้นฉบับที่เอาไปต้องเอาไปทั้งไฟล์แก้นะคะ PSD แล้วก็ไฟล์รูป ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ขนาดอย่างไร เดี๋ยวร้านเขาจะปรับให้เรานะคะ ร้านเขาจะปรับให้เราเลย อันต่อไปนะคะ HSB นะคะ HSB เนี่ยเป็นสีที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วก็ LAB อันนี้นักเรียนไปหาดูเพิ่มเติมได้ ครูจะอธิบายแค่ 2 อัน เพราะว่ามันชัดเจนที่สุดค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่จะถึงการสรุปว่าเราเรียนอะไรบ้าง ครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอการใช้สีคอมพิวเตอร์กราฟิกว่ามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวรับชมวิดีโอก่อนเลยนะคะ
Color. It plays a vital role in design and everyday life. It can draw your eye to an image, evoke a certain mood or emotion, even communicate something important without using words at all. So how do we know which colors look good together and which ones don't? The answer is simple. Color theory. Artists and designers have followed color theory for centuries, but anyone can learn more about it. It can help you feel confident in many different situations, whether it's choosing colors for a design or putting together the perfect outfit. All it takes is a little insight, and you'll be looking at color in a whole new way. Let's start at the beginning, the very beginning, with a refresher on the basics. Remember learning about primary and secondary colors in school? Then you already have some knowledge of color theory. Red and yellow make orange, yellow and blue make green, and blue and red make purple. If we mix these colors together, we get even more in-between shades, like red-orange and yellow-green. All together, they form what's called a color wheel. You can probably see where it gets its name. Now, let's take it one step further with hue, saturation, and value. These are terms you might never see in daily life, but they're the key to understanding more nuanced colors, like all those little paint chips at the home improvement store.
Hue is the easiest one. It's basically just another word for color. Saturation refers to intensity. In other words, whether the color appears more subtle or more vibrant. Value has to do with how dark or light the color is, ranging from black to white. As you can see, this gives us many different shades, from a deep reddish brown to light pastel pink. So how do we put this all together to create professional-looking color schemes? There are actually tried and true formulas based on something called color harmony that can help. All you need is the color wheel. The easiest formula for harmony is monochromatic because it only uses one color or hue. Just pick a spot on the color wheel and use your knowledge of saturation and value to create variations. The best thing about monochromatic color schemes is that they're guaranteed to match. An analogous color scheme uses colors that are next to each other on the wheel, like reds and oranges, or cooler colors like blues and greens. Don't be afraid to play with the palette and create your own unique interpretation. That's what these formulas really are, merely starting points to help guide and inspire you. Complementary colors are opposite each other on the wheel, for instance, blue and orange, or the classic red and green. To avoid complementary color schemes that are too simplistic, add some variety by introducing lighter, darker, or desaturated tones. A split complementary color scheme uses the colors on either side of the complement. This gives you the same level of contrast, but more colors to work with, and potentially more interesting results. A triadic color scheme uses three colors that are evenly spaced, forming a perfect triangle on the wheel. These combinations tend to be pretty striking, especially with primary or secondary colors, so be mindful when using them in your work. Tetradic color schemes form a rectangle on the wheel, using not one but two complementary color pairs. This formula works best if you let one color dominate while the others serve as an accent. There are a few classic do's and don'ts when it comes to color. For instance, have you ever seen colors that seem to vibrate when they're placed next to each other? The solution is to tone it down, literally, and there's a simple way to do it. Start with one color and try adjusting its lightness, darkness, or saturation. Sometimes a little contrast is all your color palette needs. Readability is an important factor in any design. Your color should be legible, engaging, and easy on the eyes. Sometimes that means not using color, at least not in every little detail. Neutral colors like black, white, and gray can help you balance your design, so when you do use color, it really stands out.
Every color sends a message. It's important to consider the tone of your project and choose a color palette that fits. For example, bright colors tend to have a fun or modern vibe. Desaturated colors often appear more businesslike. Sometimes it just depends on the context. You'd be surprised how flexible color can be. You can find ideas for color schemes in all kinds of interesting places, from advertising and branding to famous works of art. You can even use a web resource to browse color palettes or generate your own. Even experienced designers take inspiration from the world around them. There's nothing wrong with finding something you like and making it your own. Everywhere you look, there's color, color, and more color. It can be intimidating to use it in your work, but it doesn't have to be. Just keep experimenting and remember what you've learned about color theory. Soon, choosing great-looking colors will feel like second nature. We hope you enjoyed learning the basics of color. Check out the rest of our design topics, including typography, images, and composition.
ค่ะหลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอการใช้สีคอมพิวเตอร์กราฟิกเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็คงจะได้เทคนิคและวิธีการการใช้สีนะคะ การเลือกใช้สีอย่างเช่นที่ครูบอกไปแล้ว สีที่นิยมใช้ในปัจจุบันก็คือสีที่เป็นนามสกุล RGB นะคะ แล้วก็ CMYK เวลาที่เราออกแบบงานนะคะที่จะส่งร้านต่างๆนะคะ เราก็ต้องดูให้เหมาะสมด้วยว่าเราจะใช้อย่างไร สรุปสิ่งที่ได้เรียนจากวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง อย่าลืมเลยนะคะ สีในการออกแบบกราฟิกนะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่องานเราอย่างมากนะคะ ว่างานของเราถ้าเราออกแบบสวยในโปรแกรมขนาดไหน แต่ว่าเรากำหนดคุณสมบัติพวก property ต่างๆ ไม่ได้นะคะ เวลาเราส่งงานมาร้านนะคะ สีมันก็จะผิดเพี้ยนไปจากเดิม ดังนั้นครูก็ฝากนักเรียนด้วยนะคะ ในเรื่องของสีนะคะ ให้นักเรียนเลือกใช้นะคะ ใน ลักษณะการออกแบบชิ้นงานต่างๆนะคะ เวลาเราออกแบบกราฟิกว่าเลือกใช้ให้ถูกต้อง และก็ส่งลงพิมพ์ให้ถูกต้อง วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนรู้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันนะคะในสัปดาห์หน้าหน่วยถัดไป ขอบคุณค่ะ